สำหรับกาพ่นสีที่ผมได้แช่น้ำทิ้งเอาไว้นานๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีในการล้างทำความสะอาดกันครับ โดยเริ่มแรกผมก็จะล้างด้วยน้ำเปล่านะครับเราเปลี่ยนน้ำใหม่แล้วก็ใช้สกอตไบรท์เนี่ยในการขัดล้างก่อนเบื้องต้นครับหลังจากที่ผมได้แช่น้ำเอาไว้นานนะครับก็จะมีพวกคราบตะกันคราบสนิมต่างๆเนี่ยเกาะอยู่เยอะเลยครับเราจะล้างสิ่งเหล่านี้ออกไปก่อนนะครับและเหตุผลที่ผมจะต้องแช่น้ำทิ้งไว้เนี่ยก็เพราะว่าหลังจากที่ผมพ่นสีเสร็จแล้วทินเนอร์หมดพอดีเลยครับไม่สามารถล้างกาได้ก็กะว่าจะแช่น้ำทิ้งไว้แล้วค่อยกลับมาล้างวันหลังแช่ไปแช่มาแช่จนลืมเลยครับน่าจะประมาณ2อาทิตย์ได้ก็เลยเป็นสภาพแบบนี้แหละครับหลังจากที่เราล้างน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะมาแกะล้างรายละเอียดต่างๆครับก็จะเริ่มจากส่วนปลายของกาพ่นสีก่อนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะถอดกันเป็นอยู่แล้วครับต่อไปก็จะเป็นตัวปรับปริมาณของสีนะครับซึ่งตัวนี้สามารถถอดได้โดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับพอเราถอดออกมาแล้วนะครับด้านในเนี่ยจะมีสปริงอยู่1ตัวครับแล้วก็มีตัวเข็มที่ใช้ในการปรับเนื้อสีนะครับซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยบางทีก็จะออกมาคู่กันหรือว่าแยกกันแบบนี้ครับคราวนี้เราก็จะมาถอดส่วนปลายของกาตรงนี้โดยวิธีในการถอดเราจะใช้เป็นประแจที่เขาแถมมาให้ในชุดเวลาเราซื้อกาพ่นสีเนี่ยเขาจะแถมประแจตัวนี้มาให้เราด้วยนะครับวิธีในการถอดเราก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อถอดเจ้าตัวนี้ครับคราวนี้ก็จะมาถอดตัวปรับความบานของสีโดยวิธีในการถอดจะใช้เป็นประแจเบอร์13ขันทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันครับและสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้แช่น้ำนานๆอย่างผมนะครับความจริงตัวนี้ไม่ต้องถอดก็ได้ครับถอดแค่ตัวเข็มปรับเนื้อสีก็สามารถล้างได้เลยครับแต่นี้ผมแช่ไว้นานด้านในก็จะมีสนิมแบบนี้ครับและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวปรับแรงลมนะครับก็จะใช้เป็นประแจเบอร์13ขันทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆไม่ต้องถอดก็ได้ครับแต่ของผมเนี่ยแช่น้ำไว้นานนะครับด้านในก็เป็นสนิมเคอะๆแบบนี้เลยครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปล้างในส่วนของ body ตรงนี้ครับแต่ว่าชิ้นส่วนต่างๆที่เราได้ถอดออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปแช่ทินเนอร์รอไว้ก่อนครับในระหว่างที่เราล้างตัว body นั่นเองครับและในการแช่เนี่ยผมจะใช้เป็นโหลแก้วหรือว่าเป็นแก้วน้ำก็ได้ครับใส่ทินเนอร์แล้วก็ใส่ชิ้นส่วนต่างๆแช่เอาไว้แบบนี้เลยครับเราก็จะมาล้างในส่วนของตัว body กันก่อนนะครับโดยวิธีในการล้างผมก็จะใช้เป็นทินเนอร์ของ 3A หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นทินเนอร์ของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับเราก็จะล้างแบบปกติเลยนะครับแต่ว่าผมจะเน้นตามท่อที่มีการส่งลมหรือว่ามีการไหลของสีครับผมจะเน้นจุดพวกนี้เป็นพิเศษเลยครับเพราะว่าไหนๆเราก็ถอดออกมาขนาดนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเจออุดตันอยู่เนี่ยเราสามารถใช้เป็นเหล็กแหลมหรือว่าเป็นไม้แหลมก็ได้ครับช่วยเขี่ยช่วยแคะออกมานะครับ หลังจากที่เราล้างในส่วนของตัว body เสร็จแล้วคราวนี้ก็จะมาล้างในส่วนของตัวกระบอกเก็บสีครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีสีติดอยู่เยอะเลยนะครับเพราะว่าผมแช่น้ำทิ้งไว้โดยที่ไม่ได้ล้างก่อนครับอาจจะต้องเปลี่ยนทินเนอร์ในการล้างประมาณสัก 2-3 ครั้งครับเพื่อให้สีตรงนี้เนี่ยหมดไปเลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมาล้างชิ้นส่วนเล็กๆที่เราได้แช่ทินเนอร์ทิ้งไว้ครับตรงนี้เนี่ยเราจะล้างพวกคราบสนิมหรือว่าคราบสีต่างๆที่เกาะอยู่ออกไปให้หมดเลยนะครับจุดสำคัญก็คือส่วนปลายของกาพ่นสีทั้ง2ชิ้นที่เราได้ถอดออกมาจะมีรูอยู่ครับเพื่อนๆจะต้องดูรูเหล่านั้นนะครับว่ามีรูไหนตันหรือเปล่าถ้ามีรูตันเนี่ยเราใช้เข็มในการแทงเพื่อเปิดรูได้ครับ หลังจากที่เราล้างทุกชิ้นส่วนด้วยทินเนอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะใช้เป็นปืนลมในการเป่าตามท่อตามซอกตามมุมต่างๆครับเผื่อว่ามีฝุ่นหรือว่ามีสีที่ติดอยู่จะได้หลุดออกมาครับ ส่วนวิธีในการประกอบเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับเราลื้อมายังไงก็ประกอบกลับเข้าไปอย่างนั้นครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่กลัวลื้อแล้วลืมประกอบกลับไม่ได้เนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไว้ครับเวลาเราลืมเนี่ยก็สามารถมาเปิดคลิปนี้ดูเป็นแนวทางนะครับในการช่วยประกอบได้ครับ และถ้าหากว่าเราทำสีแล้วทินเนอร์หมดพอดีเนี่ยไม่เหลือทินเนอร์เอาไว้ล้างกานะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปแช่น้ำทิ้งไว้ได้ครับอย่างตัวนี้ที่ผมแช่น้ำทิ้งไว้เนี่ยก็ทำสีน้ำมันนะครับไม่ใช่สีน้ำนะถ้าเป็นสีน้ำเราสามารถใช้น้ำเปล่าล้างได้เลยครับแต่อันนี้เนี่ยผมทินเนอร์หมดนะครับก็เลยแช่น้ำทิ้งไว้เราค่อยกลับมาล้างทีหลังก็ยังล้างได้ครับแต่อย่าแช่นานอย่างผมนะครับไม่เช่นนั้นเวลาล้างเนี่ยมันก็จะเหนื่อยหน่อยครับและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ